หันธรรมยังธัมมปริยายะคาทะโย พนามเส
สัพเพ สัตตา มาริสันติ มารณันตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจะต้องตาย เพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบ ชารังปิปัตตวามรณัง เอวังธัมมาหิปานิโน แม้จะอยู่ได้ถึง
ชารา
ก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลาย ย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา ยามกังนามรูปัญจา อุโภ อัญโย ยานิสสิตา
ก็นามและ
รูปคือกายกับใจ ย่อมอาศัยกันอยู่เป็นของคู่กัน เอกัสมิงพิจมานัสมิง อุโภ พิจันติปัจจยาติ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแตกสลาย ทั้งสองฝ่ายก็สลายไปด้วยกัน ยะถาปิอัญญตรังพิชัง เข เต วุตตังวิโรหติ เปรียบเหมือนพืชอย่างใด อย่างหนึ่ง ที่หว่านลงแล้วในพื้นแผ่นดิน ย่อมงอกขึ้นได้ ป ทวีราสัญจาอาคัมมา สิเนหันจตาทุพยัง
เพ เพราะอาศัย
รถแห่งแผ่นดินและเชื่อในยางแห่งพืชนั้นนั้น เอวังคันธาจะธาตุโย ชาจะอายตนาอิเม ขันธ์ทั้งห้าและธาตุทั้งหลาย พร้อมทั้ง
อายตนะ
ทั้งหกนี้ก็เหมือนกัน เหตุงปฏิจจสัมภูตา เหตุพังคานิรุชเร อาศัยเหตุจึงเกิดขึ้นได้ เมื่อ
เหตุนั้นแตกสลาย
ก็ย่อมดับไป ยะถาหิอังคาสัมภารา โห ติสัทโทระโท อิติ เปรียบเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกัน คำเรียกว่ารถก็มีขึ้นได้ เอวังคันเทสุสันเต สุ โหติสัตโต ติสัมมติ เมื่อขันธ์ทั้งห้ายังมีอยู่ก็เหมือนกัน คำสมมุติว่าคนและสัตว์ก็มีขึ้นได้
อุโภ ปุญญัญ
จะปาปัญจา ยังมัจโจกุรุเต อิทา เมื่อผู้ที่ตายไป ทำบุญและบาปใดๆใน โลกนี้แล้ว ตันหิตัสสะสะตังโหติ ตันจะอาทา ยคัจจติ บุญและบาปนั่นแล ย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้ เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน ตัญจัสสะอนุคังโหติ ชายาวาอนุปายินี บุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาตามตัวเขาไปฉันนั้น สัทธายาสีเรนะ จายโยปวัตติ ผู้ใดเจริญด้วยศีลและมีศรัทธา ปัญญายาจาเคนะ สุเตนะจุพยัง เป็นผู้มีปัญญา สดับศึกษาในการเสียสละ โสตาทิโสสัมปุริโสวิจักขโน บุคคลผู้เป็นสัตตบุรุษเป็นผู้เฉียบแหลมเช่นนั้น
อาทิยา
ติสารมิเทวะอัตตโน ย่อมเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตน ในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้ อาเชวาจิตจมาตปัง โค ชัญญามรณังสุเว ความภาคเพียรในสิ่งดีงาม เป็นจิตที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะ การผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัง
ภูเต
สุเปยเตสุ สาธุตัทธาจุเปขนา เมื่อสังขารเหล่านั้นต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน การวางเฉยในสังขารเสียได้ ย่อมเป็นการดี อาปิเตสังนิโรธายา ปฏิปัตตยาติสาธุกา อันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ ยิ่งเป็นการดี สัพพังสัมปาทนิยันหิ อัปปมาเทนะสัพพทาติ จิตทั้งสิ้นนี้จะพึงบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ ด้วยความไม่ประมาททุก
เมื่อ
เท่านั้นแล ดังนี้